ไปทำบัตรประชาชนก็สามารถแสดงความจำนงขอบริจาคอวัยวะหรือบริจาคดวงตาได้นะครับ โดยสภากาชาดไทยเชิญชวนบริจาคอวัยวะและดวงตาผ่านฐานข้อมูลบัตรประชาชน ณ ฝ่ายทะเบียนทำบัตรประชาชน ณ สำนักงานเขตทุกเขตที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศ สำนักงานเทศบาล และศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ ก็เวลาท่านไปทำบัตรประชาชนก็แสดงความจำนงขอบริจาคอวัยวะหรือบริจาคดวงตาได้นะครับ ส่วนในกรณีที่ไม่ได้ไปทำบัตรประชาชน ก็สามารถแสดงความจำนงในการบริจาคได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการยื่นบัตรประชาชน แสดงความจำนงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ โดยเจ้าหน้าที่จะกรอกรายละเอียดในใบแสดงความจำนง และจัดเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์รับบริจาคอวัยวะและดวงตาสภากาชาดไทยนะครับ จากนั้นเนี่ยทางสภากาชาดไทยจะเป็นผู้ออกบัตรประจำตัวผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับผู้ยื่นความจำนงขอบริจาคอวัยวะในภายหลังนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ก็ไปทำบัตรประชาชนก็แสดงความจำนงได้ หรือไม่ได้ไปทำบัตรประชาชนก็แสดงความจำนงได้ ณ จุดที่มีการทำบัตรประชาชนทั่วประเทศนะครับ เบอร์โทร 1666